วันแม่ให้ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง
วันแม่ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปนะครับ
อยู่เป็นร่มโพร่ม เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะคะ
เอามีความสุขความเจริญเด้อหมอนี่ก็ให้เว้าง่ายๆให้ฮู้ๆคันซั้นผู้สุขภาพก็สิบ่แข็งแรง นมก็บ่กินข้าวก็บ่กิน สมองก็บ่มี ต้องเอาดีๆต้องกินหลายๆยินบ่เอา ฟังความผู้ใหญ่
กินข้าว
ได้ยินบ่ล่ะได้ยินบ่ล่ะ
แซ่บหลายว่ามันกินข้าวกับไก่ แล้วจะให้ตากินเพิ่นว่ากินจะได้ปล่อยมาให้เจ้ากินบัด
อืม เอ้ย
เป็นก็ไปเอาการ์ดมาให้ ใส่ชุดนอนอยู่บ่
เอาไปการ์ดมาให้แม่ดูดิ
เอาการ์ดมาให้แม่
การ์ดทำให้แม่อยู่ไหน
ไม่ได้ระบายสีอะครับ
อ้าว มันจะได้คะแนนพิเศษไหมนี่
ให้ดูก่อนเฉยๆให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆตอนนี้ไง
อ้าวแล้วจะให้แม่ตอนไหน
อ๋อก็ช่วงเย็น
อ้าวไม่ให้แม่ตอนนี้เหรอ
ๆอืม ไม่ใช่
อ้าว
เอาอวดแต่เมื่อวาน
โอ้ย
เอาไปอวดแม่ดิอวดแม่ดิ
เอาอวด
ไปอวดแม่ดิ
อวดว่าระบายสี
ไหนนั่งลง
อวดตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ระบายสีเลย
ไหน เขียนว่าอะไร
เขียนว่ายังไง
สุขสันต์วันแม่นะครับ ขอให้แม่กุ้งมีความสุข เงินมากๆนะครับ แม่กุ้งครับ ฉันเกาแค่นี้นะครับ
อ่านดีๆอ่านดีๆลูกอ่านดีๆอ่านใหม่เลย
สุขสันต์วันแม่นะครับ ขอให้แม่กุ้ง มีความสุขนะ เอาใหม่ครับ สุขสันต์วันแม่นะครับ ขอให้แม่กุ้งมีความสุข มีเงินมากๆนะครับ แม่กุ้งครับ จากกันต่อ
ให้เลยไหมอ้าวหรือจะระบายสีก่อน
ให้เลยไหม
ให้เลย
ก่อนแล้วค่อยระบายสีตอน
ให้เลย
เอากราบแม่กราบคุณยายก่อนกราบแม่กราบคุณยายก่อน
เย็น คุณยายกลับแล้วก็
เอากราบไหมกราบไหมกราบด้วยกัน
เอ
อื้ม
ยมีความสุขความเจริญ หัวบลอดปอดป่องนี่เว้ายากเว้ายากหลาย ต่อไปนี้ตีลูกเดียว
เอากราบคุณแม่
เป็นเด็กดี พูดง่ายๆไม่ต้องให้พูดหลายที หัวเราะทำไม
เอาไปกราบคุณตาด้วยกราบคุณตาด้วยเร็ว
โอ้ย
ไปกราบคุณตาด้วยเลยแล้วเออ
ไม่ใช่วันพ่อ
ขี้ขึ้นขี้ขึ้นก้มแล้วกระดอก
มันไม่ใช่วันพ่อด้วยบักหลาเนาะ
วันพ่อก็ยังกราบคุณยายด้วยกราบแม่ด้วยนะ
พ่อบักหนาตัวบักหลาเว้า เด้อฟังความไปเด้อเด้อ เออเก่งหลายเก่งหลายบักหลา
เอากอดคุณตาหน่อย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 
นั่งนี่นั่งลงกับพื้น
อืม
ไปเล่น ไม่เฒ่าไม่เฒ่าไม่เฒ่าเฮ้ยพ่อพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเอิ้นพ่อซื่อๆก็ได้แม่ซื่อๆก็ได้ อยากจะบ่ฮู้ว่าเป็นแม่เมียพ่อเมีย เออ ความความเออ